แฉบริษัทซับคอนแทรคเล่นเหลี่ยมรับเงินโรงงาน แต่ไม่จ่ายเงินชดเชยให้ลูกจ้าง จากกรณี นางสาววิลัยลักษณ์ ขอสงวนนามสกุล อายุ 27 ปี ซึ่งเป็นพนักงานของบริษัทซับคอนแทรคแห่งหนึ่งในพื้นที่ จังหวัดชลบุรี ได้ลากำเนิดลูกตามสิทธิ์ของบริษัทคือที่กำหนดไว้ 98 วัน ตั้งแต่วันที่ 18 พฤษภาคมที่ผ่านมากระทั่งวันที่ 1 มิถุนายน ได้กำเนิดลูกและนอนที่ห้องพักฟื้นของโรงพยาบาล ต่อมาวันที่ 2 มิถุนายน ทางบริษัทได้โทรศัพท์มาบอกว่าให้เข้ามาที่บริษัทเพื่อเซ็นรับเงิน 12,000 บาท กับการให้ออกพ้นสภาพการเป็นพนักงาน ล่าสุดเมื่อวันที่ 9 มิถุนายน 63 นายสมภพมาลีแก้ว หัวหน้าสำนักงานสวัสดิการคุ้มครองแรงงานจังหวัดชลบุรี กล่าวว่าตนได้เร่งรัดตรวจสอบข้อเท็จจริงทั้งหมดแล้ว ทราบว่าบริษัทที่นางสาววิไลลักษณ์ทำงานอยู่นั้น เป็นบริษัทซับคอนแทรคที่รับงานต่อจากบริษัทใหญ่ ทั้งนี้บริษัทใหญ่เป็นบริษัทผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ และตั้งแต่เข้าสู่ในช่วงสถานการณ์ในปัจจุบัน ก็ทำให้ทางบริษัทเกิดปัญหาในการนำเข้าชิ้นส่วนผลิต ส่งผลให้ทางบริษัทใหญ่ต้องส่งคืนพนักงานกับบริษัทซับคอนแทรคจำนวน 4 แห่ง หลังจากนั้นก็ทำให้บริษัทซับคอนแทรคทั้ง 4 แห่ง ก็ไม่รู้จะนำพนักงานไปทำงานที่ไหน จึงได้ขอใช้สิทธิกรณีเหตุสุดวิสัย 62% จากประกันสังคม ในขณะเดียวกันทางบริษัทใหญ่ก็เห็นว่าทำงานที่อยู่ด้วยกันมานาน จึงได้ช่วยเหลือเยียวยาพนักงานของบริษัทซับคอนแทรครายละ 12,000 บาท เพื่อให้เงินครบ 100% หลังจากใช้สิทธิกรณีเหตุสุดวิสัยที่ได้รับเงินจากประกันสังคม 62% ทั้งนี้ปรากฏว่ามีแค่หนึ่งในบริษัทซับคอนแทรคเท่านั้นที่ทำตามเงื่อนไขชดเชยพนักงานเพื่อได้รับเงินเดือนเต็มจำนวน ส่วนอีก 3 บริษัทซับคอนแทรคกลับลอยแพพนักงาน และบอกพนักงานของตนว่าจะจ่ายให้ 12,000 บาท และให้มาเขียนใบลาออก โดยกรณีของนางวิไลลักษณ์นั้นเป็นพนักงานของบริษัทซับคอนแทรค1ใน 3 แห่งนั้น อย่างไรก็ตาม ลูกจ้างทั้ง 3 บริษัทซับคอนแทรคที่มีประมาณ 300 คน ได้เข้ามาแจ้งร้องทุกข์กับสำนักงานสวัสดิการคุ้มครองแรงงาน จังหวัดชลบุรีแล้ว ตนเองก็จะรวบรวมหลักฐานวินิจฉัยจ่ายเงินเยียวยาในเบื้องต้นก่อน และจะมีการดำเนินการกับ 3 บริษัทซับคอนแทรคต่อไป แหล่งข่าวที่เชี่ยวชาญด้านแรงงานระบุว่าการที่บริษัทซับคอนแทรคให้พนักงานรับเงินและเขียนใบลาออกนั้นมีความเป็นไปได้ว่าบริษัทนั้นอาจจะไม่อยากจ่ายเงินชดเชยให้กับลูกจ้างซึ่งประกอบไปด้วยเงินเดือนงวดสุดท้ายค่าชดเชยถูกเลิกจ้างและค่าบอกกล่าวล่วงหน้าเป็นต้น ขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews.com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะรักทุกคนค่ะ